นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณปารมิปัตตนัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณ ปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาล ปกป้อง ผองภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุ พลม2คลื่นความถี่ 963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม การให้ ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะ การให้ทั้งปวง บุญกุศลใดๆ ที่ ญาติโยม กระทำมาแล้ว แล้วก็อาตมาภาพก็ติดค้างบุญกุศลเหล่านั้น บุญกุศลนั้นของญาติโยมทั้งหลายอยู่ ด้วยเหตุบางประการ อาตมาภาพก็ขอ ชำระ บุญกุศลเหล่านั้นให้สำเร็จเต็มบริบูรณ์ ด้วยการ ให้ธรรมะเป็นทาน พระคุณของแม่พระธรณี พระคุณของเทวดาที่นำมาเกิดเป็นมนุษย์ พระคุณของบิดามารดาผู้ให้กำเนิด พระคุณของ อุปัชฌาย์อาจารย์ พระคุณของผู้มีพระคุณทั้งหลาย อาตมาภาพก็ขอชำระ พระคุณ เหล่านั้น โดยการ ให้ธรรมะเป็นทาน หนี้กรรมหนี้เวร ที่มีต่อ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งในอดีตชาติหรือปัจจุบันในชาติ ทั้งที่ รู้ไม่รู้ จำได้หรือจำไม่ได้ อาตมาภาพก็ขอชำระหนี้กรรมหนี้เวร ทั้งหมด ด้วยการให้ธรรมะเป็นทาน การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะ การให้ทั้งปวง ก็ชำระ บุญกุศล ที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้กระทำกันมานะ ก็มีพระสุวัตแล้วก็พระสราวยุทธนะ วัดบัวขวัญ ร่วม หล่อหลวงปู่เทพลูกอุดรแล้วก็พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9มา 2,080 บาท คุณโยมทินรัตน์ กัต ติโยไทยวงศ์ ธัญนันท์โรจนพรสิริ จิตนิพา บุญประกอบนะร่วมทำบุญกันมานะทุกๆอย่างมา800 บาท วรวิทย์นะวิไลพรแล้วก็เด็กหญิงวิชุดาพรสะนาคนะทำบุญหล่อหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วก็ ในหลวงรัชกาลที่9มา300 บาท นะทองแท้เย็นวรนะหมอแปะนะแล้วก็จรัสศรีเย็นวร ร่วมทำบุญหล่อหลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็ พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9มา400 บาท นะสมชายพานิชชอบ วิไลลักษณ์สัมพันธ์นวลพันธ์พานิชชอบ นะทำบุญ หล่อ หลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วก็ พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9มา200 บาท คุณโยมประยงเทพประสิทธิ์นะและครอบครัว ร่วมหล่อหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่9มา200 บาท ก็โมทนากับท่านสาธุชนทุกๆคนนะ ที่ ได้ร่วมบุญกันมา อาตมาภาพเอง ก็ถือว่า เป็น พระคุณอย่างยิ่ง ที่หลวงปู่ เทพโลกอุดร ได้มา ตักเตือน ได้มาบอก ไม่อย่างนั้น อเวจีมหานรกก็อยู่ตรงหน้า เพราะ ความละเอียด ของกรรม ที่กระทำนั้น มัน ละเอียดมาก ซึ่ง เราเอง ทำไปด้วยความโง่ นะด้วยความโง่เขลา หลายๆเรื่อง หลายๆราว ด้วยความ เห็นผิดนะโง่เขลาไป ต่างๆมากมาย ถ้าหลวงปู่ เทพโลกอุดร ไม่มีเมตตา มาบอกมากล่าวเราแล้วเนี่ย ยากนัก ที่จะพ้นจากอเวจีมหานรก ญาติโยม เพราะ ในยุคสมัยนี้ ในช่วงอายุมนุษย์นะมีอายุไขเพียงแค่75เนี่ย ซึ่งหนา ไปด้วยกิเลส หนาไปด้วย ความเห็นแก่ตัว หนาไปด้วย ความเห็นผิดนะมากมาย มี ความหลง ไปในทางที่ผิด เยอะมาก เพราะกิเลสหนา การเกิดสติขึ้น ให้ได้ แก้ไข จึงเป็น พระคุณ อย่าง สูงสุด ที่ หลวงปู่เทพโลกอุดร ได้เมตตาให้มา ฉะนั้น การชำระ หนี้พระพุทธศาสนา การชำระหนี้พระพุทธเจ้า และการชำระหนี้ แผ่นดินในครั้งนี้ จึง มีความสำคัญมากจริงๆ เพราะ ที่หลวงปู่ เทพโลกอุดรท่านชี้แจงมานั้น ชัดเจนมาก ญาติโยม นะที่จะเดินทางไปร่วมหล่อ หลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ ที่ 9 นะวันอาทิตย์ขึ้น 9 ค่ำนะไม่ใช่ที่ 9 วันอาทิตย์ขึ้น 9 ค่ำ เดือน 3 ปีวอกนะ ซึ่งแจ้งความประสงค์มาแล้วเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าบอกไปว่าเดินทาง 9 โมง ที่จริงไม่ได้นะ ต้อง เดินทางตั้งแต่ ก่อน 8 โมงแล้วญาติโยมนะ อย่างช้า 8 โมงเช้า เพราะว่า เราจะต้องไป ทำบุญเลี้ยงเพลพระ 9 รูปด้วย ฉะนั้น การเดินทางก็ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมง กว่าจะไปถึงโรงหล่อ นะแล้วก็เราก็จะได้ เลี้ยงเพลพระ นะไปด้วย ฉะนั้นเดินทางตั้งแต่ 2 โมงเช้านะ ญาติโยมที่จะเดินทางไปร่วมหล่อในครั้งนี้ก็ สามารถแจ้ง บอกมานะเพื่อจะได้รู้จำนวนแล้วก็จะได้ติดต่อรถไว้ ว่าจะเอารถไป ยังไงดีนะรถกี่คันนะเพื่อจะได้ ไปร่วม หล่อหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วก็พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 กัน ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะวันอาทิตย์ อีก 24 วันแล้ว ส่วนสถานที่โรงหล่อ นะโรงหล่อพระอานนท์เนี่ย ก็อยู่ นะบางเลนนะญาติโยม นะ สถานที่ สังเกตก็คือ สถานีไฟฟ้าลำพญา นะ แล้วอยู่ใกล้ที่สุดก็คือวัดลำพญา ซึ่ง โรงหล่อพระอานนท์นี้ จะอยู่ตรงข้าม วัดลำพญา คือซอยตรงข้าม ซอยเทศบาล 2นะซอยเทศบาล 2 นะซึ่งอยู่ตรงกันข้ามนะเข้าไปที่ซอยเทศบาล2นะตรงนั้นนะตรงกันข้ามวัดลำพญาเนี่ยก็จะพบโรงหล่อพระอานนท์ นะก็ จะมีทำบุญเลี้ยงเพลพระ9รูปด้วยนะฉะนั้นก็ไปแต่เช้า อย่างญาติโยมที่จะเดินทางไปเองนะก็สะดวกดีญาติโยมนะก็ เส้นทางก็จำได้ง่ายอยู่ นะสามารถเดินทางไปเองกันได้นะถ้ามีรถมีพวกมีพ้อง นะจะไปร่วม หล่อหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วก็ ในหลวงรัชกาลที่9กันพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9กันก็เดินทางไปกัน นะ นำแผ่นทองเหลือง นะหรือมาเขียนแผ่นทองเหลืองไว้ก่อนนะก็ได้ มาร่วมทำบุญ แล้วก็ อาจจะเอาทองคำนะหรือทองนาคนะมาร่วมหล่อก็ได้นะญาติโยมเพราะนี่ เป็นการ ใช้หนี้พุทธศาสนา นะชำระหนี้พุทธศาสนาชำระหนี้ พระพุทธเจ้าแล้วก็ชำระหนี้แผ่นดินนะ ส่วนญาติโยมจะเดินทางไปพร้อมกันนี่ก็ต้อง โทรศัพท์นะแจ้งบอกก่อนนะว่านะจะไป แล้วมี กี่คนนะเพราะอาตมาภาพจะได้ ติดต่อรถไว้ให้ นะเดินทางไปกัน นะก็คิดว่าญาติโยมนะเดินทางไปเองก็คงจะเยอะเหมือนกัน ก็มีญาติโยมเดินทางไป ทำโรงทานให้นะ เพื่อให้ญาติโยมได้ทานอาหารทานน้ำกัน ในการ หล่อ หลวงปู่เทพลูกอุดรแล้วก็พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9ครั้งนี้ ส่วนหนังสือ สร้างบ้านแปลงเมืองญาติโยม ตอนนี้ก็ได้ข่าวนะ ช่างบอกว่า ได้นำมาจากลีแล้วนะ คือ ให้ ตุนิกรนะหรือครูบานิกรธรรมเสโนท่านพิมพ์ให้ ฉะนั้นก็เลยต้องไปรับจาก ลีนะ จากลี จังหวัดลำปางนู่นนะญาติโยม พอดี ช่างบัง นะก็เดินทางไปลี แล้วก็ได้ นำหนังสือ สร้างบ้านแปลงเมือง กลับมาแล้วนะ ที่ประกาศว่าพิมพ์หนังสือ 1,000 เล่มนะ แล้วญาติโยมก็ร่วมทำบุญกันมานั่นนะ ตอนนี้ก็หนังสือนะช่างบังเอามาแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้มาถึงวัด ก็คงจะนะ นะญาติโยมที่ประสงค์จะได้หนังสือสร้างบ้านแปลงเมืองนี่ก็มาที่วัดนะ เพราะต้องทำพิธีอะไรก่อนเนี่ยเพราะว่า ต้องขึ้นบายศรีให้กับ หลวงปู่นะให้กับครูบา ชัยวงศาพัฒนาด้วยนะเพราะว่าเป็นหนังสือของท่าน นะเป็นวิชาความรู้ที่ท่านได้มา เราก็ถือว่าเป็นการบูชาครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็คือ ครูบาชัยวงศาพัฒนา นะพระบาทห้วยต้ม อ่ะญาติโยมวันนี้คงเท่านี้ก่อนนะ ญาติโยมที่ฟังรายการประสงค์ที่จะร่วมทำบุญ บำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการ สร้างบันไดสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้า28พระองค์ ซึ่งอยู่ด้านหน้าท่านท้าววิรัมพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรม ร่วมทำบุญในการสร้าง เรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์รับดวงวิญญาณของบุรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมไปนมัสการกราบไหว้พระจุลามณี พระศรีอริยเมตไตร และที่สำคัญก็เป็นราชพาหนะของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั่นเอง นะแล้วก็ ร่วมทำบุญหล่อหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วก็พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9กัน ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 194-063-6374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 194-063-6374 ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมนะ มาร่วมสวดมนต์การมานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์กันเป็นพิเศษ หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสานาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วัดเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 วัดเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 นะ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทโธ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปาทวีคงคาภุมมะเทวานะมามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน ผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคน ขอให้เป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง ขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนนะ มั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ เจริญพร